สวัสดีค่ะ วันนี้จะสูบน้ำใส่ข้าวโพดอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่สองค่ะ ก็จะช่วยกันติดน้ำก่อนค่ะ ป้า Yuphin จะจืนช่วยให้กำลังใจค่ะ ช่วยให้กำลังใจ เป็นการติดน้ำจากบ่อบาดาลค่ะ แล้วก็ใช้ หลอดหอย เขาเรียกว่าปั๊มหอยโข่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปั๊มหอยโข่งค่ะ ใช้รถดึงค่ะ ต้องโยกน้ำบาดาลขึ้นก่อน ให้มันขึ้นมาก่อนแล้วก็จะติดเครื่องค่ะ ขอให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเทน้ำใส่บาดาลให้มันเต็มก่อนค่ะ ตรงตรงนั้นมันจะมีที่เทน้ำใส่เนาะ ก็เทน้ำใส่ ให้มันเต็มแล้วก็โยกค่ะ โยกเพื่อให้น้ำมันขึ้นมาจากน้ำบาดาลแล้วก็ให้มันไหลเข้าไปตรงบ่อหอยโข่งอะค่ะ มันก็จะไหลเข้าไปตรงปั๊มหอยโข่ง มันก็จะเต็ม มาเต็มตรงบาดาลด้วย แล้วก็ต้องรีบไปติดเครื่องค่ะ เครื่องเย็นค่ะ ติดยากหน่อย ก็ใช้กำลังหน่อยค่ะ ใช้กำลังในการติดเครื่องหน่อยค่ะ ก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยคนติด เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ติดแน่นอน อ่าติดแล้ว น้ำไม่ขึ้นค่ะน้ำยังไม่ขึ้น ต้องช่วยกันช่วยกันโยก โยกโยกโยกน้ำบาดาล เดี๋ยวน้ำจะลงค่ะเดี๋ยวน้ำจะลงต้องช่วยกันโยก อ่า โยกอีกหน่อยโยกอีกหน่อย โยกอีกโยกอีกโยกอีกค่ะโยกอีก ช่วยกันมันต้องช่วยกันเนาะ ค่ะมันต้องช่วยกันอ่าขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว เทคนิคของเขาก็คือเอาดินยัดเข้าไปตรงหัวน้ำบาดาลค่ะไม่ให้ลูกลอยมันลอยขึ้นเนาะ มันมันจะได้ไม่ลอยขึ้นน้ำมันจะได้ไม่ลดจากหัวบาดาล
เบาไปเบาอีกไหม
เราก็จะเอาสายยางสูบเข้าตรงท่อปากปั๊มค่ะ มันก็จะไหลไปที่บ่อตรงข้าวโพดเราค่ะมันจะโค้งไปหาข้าวโพดเราสายยางเส้นนี้นะ มาติดอีกเครื่องนึงค่ะ เพราะว่ามีสองบ่อก็ต้องติดสองเครื่องค่ะ
บักแดงมันคือสูบอยู่ทุกวันตัว
ห้าเทื่อแล้ว
ฮะ
สี่เทื่อห้าเทื่อแล้ว
ห้าเร็ว
โรงเรียนเราก็ได้แค่เทื่อเดียวนึง
แล้วนี่ก็จะไปสูบคนแล้ว เดี๋ยวของเฮาก่อน ก็ได้วานปุ๋ย แปลงใหญ่ เร่งเครื่องให้เนี่ย เร่งอีก เร่งอีก
เร่งแล้วพอยัง ขอบคุณที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ป้า Yuphin นะคะ ชีวิตป้า Yuphin ก็เป็นชาวไร่ข้าวโพดค่ะ ก็ฝากติดตามกดติดตามกดให้กำลังใจกด Subscribe ดูว่าป้า Yuphin จะไปถึงไหน <laughs> ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจกันมาตลอด ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากๆ